ต่อไปคำถามที่สามอันนี้
ท่านท่านท่านนายก
มีไหม
มีค่ะ
ถามที่ก็ชี้ให้ตอบให้ถามไงแต่ความไม่เข้าใจกันสักอย่าง
ไม่ใช่ปฏิกิ
นะเขาเขาชี้แจงมาแล้ว
ค่ะไม่เกี่ยวกับปฏิกิริยาทางการเมืองหรือการชุมนุมอะไรใช่ไหมคะ
นะ ไม่เกี่ยวอะอย่าไปพันกันทั้งหมดดิเธอไปพันกันทั้งหมดได้ไงอะเขาอาจจะปวดท้องเขาบอกเขาปวดท้องเข้าห้องน้ำจะรีบไป
ท่านนายกเชื่อตามนั้นใช่ไหมคะ
เชื่อป่ะ
เชื่อตามนั้น
ก็เขาชี้แจงมาอายการพูด ผมจะไม่เชื่อเขาได้ไงล่ะผมก็ต้องเชื่อเขาคนเราพูดอะไรมันก็ต้องน่าเชื่อถือ ต่อไปก็ยืนยันว่าผมมีรอพอผมเยอะแยะหมดไม่ต้องกลัวหรอกนะไม่ต้องห่วงผมมากขนาดนั้นนะ
ต้อง ช่วงนี้ยกระดับรปภไหมคะท่านนายก
ผมยังไม่ได้ชี้คำถามเลยถามก็ตอนนี้ก็มันมีอยู่สามสี่ลักษณะใช่ไหมตอนนี้ก็เท่าที่สอบถามกันทางกระทรวงมหาไทยที่เป็นคนเตรียมการร่วมกับกกตเนี่ยนะคือบางทีมันสื่อสารไม่ไม่ตรงกันนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แต่ผมคิดว่าตอนนี้ผมให้นโยบายไปเรื่องของการเลือกตั้งตั้งอบจก่อนนะนะที่เดินหน้าปีนี้พยายามจะทำให้ได้ เนี่ยมันมีหลายอย่างรออยู่นะในช่วงเวลานี้ ต่อไปคำถามที่สามอันนี้
ท่านท่านท่านนายก
มีไหม
มีค่ะ
ถามที่ก็ชี้ให้ตอบให้ถามไง
อ่า เรื่องเรื่องเศรษฐกิจเนี่ย เมื่อกี้ท่านนายกยังไม่ได้ตอบว่ามันจะมีการแถลงในลักษณะของศบคไหมเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ติดตาม
ก็พรุ่งนี้ก็ประชุมก็จะมีโฆษกออกมาชี้แจงแถลง แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องก็จะมาพูดพรุ่งนี้นะจ๊ะเขาจะแถลงข่าวว่ามีอะไรบ้างนะการทำงานมันต้องเป็นอย่างนี้แหละไม่ทุกคนต่างคนต่างพูด เอาข้อสรุปจากการประชุมนะจ๊ะว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะคะ
เบื้องต้นมีการประเมินไว้ไหมคะว่าเศรษฐกิจเนี่ยในช่วงนี้จะ
ก็เกินคำถามที่ผมให้ตั้งไว้แล้วขอบคุณทุกคนสวัสดี
ทำไมทำไมทำไมนายกถึงจำกัดการตั้งคำถามเขาอะ
ทำไมต้องจำกัดการตั้งคำถามวันนี้มีอะไรไหมคะ
หรือว่าจะจะจัดระเบียบสื่อเหรอคะท่านนายก กลับมาถาม